สวัสดีค่ะ มาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้น วันนี้เราเปิดประเดิมเกมมาก็ได้เป็น super win กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซ้อลูซี่จะมาเล่นเกมในค่าย Paystar หรือว่าค่าย พี เอส ที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้วเนาะ วันนี้ซ้อลูซี่จะมาเล่นเกม เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าเกมตองเจ็ดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตองเจ็ดที่ไฟลุกไฟร่านมากๆเลยนะคะ mega win ก็มาเห็นไหมมันเหมือนตัวแม่เหล็กนะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะ ทุกคนก็ได้กันไปเลยนะคะเมื่อกี้เนาะซึ่งรอบแรกเนี่ยซ้อลูซี่จะลองเดิมพันไปที่ สี่สิบ บาทดูนะ ได้กลับมา สี่พัน บาท โอ้ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะอ่าได้ free spin ได้ free spin แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอสัญลักษณ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะ ได้ free spin กันไปถึง เจ็ด ครั้งกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งเราก็คูณไปที่ หนึ่ง นะ ก็คือคูณจำนวนเท่าไหร่เขาก็จะคูณตัวเลขให้เราเท่านั้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่ม step กันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน ลองมาดูกันกับซ้อลูซี่กันเลยนะคะว่าวันนี้ซ้อลูซี่จะได้แจ็คพอตหรือว่าโบนัสกันไปที่เท่าไหร่ อ่ะ มาเลย เราจะมาปรับเดิมพันไปที่ แปดสิบ บาทนะคะ เพื่อที่จะให้เขาคูณสองไปนั่นเองนะ แล้วก็ลองให้เขาหมุนไปเรื่อยๆตั้งแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ตามสไตล์เรา mega win มาอีกแล้วนะคะไอ้รูปแม่เหล็กนี่นะ ก็คือดูดโบนัสเข้ามาหาเรากันเลยนะคะ ปังปังปัวปัวกันเลยทีเดียวนะคะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ไปที่อะไร แปดสิบ บาทไปที่ แปดพัน โอ้โห เดิมพันแปดสิบได้กลับมา แปดพัน แล้วนะคะ เมื่อกี้นี้อ่าได้ free spin กันอีก free spin ก็คือเป็นการเหมือนได้รับโบนัสแบบพิเศษเลยนะ แถมยังได้หมุน free spin เนี่ย ก็คือมีโอกาสที่จะได้แจ็คพอตแตกนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะ ไปเรื่อยๆให้เขาหมุนไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งด้วยนะคะ อ่ะ มาเลยเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สี่พัน กว่าไปแล้วนะคะ แปดสิบ กับ สี่พัน กว่านี่ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆ อ่ะ ได้ free spin กันอีกแล้วนะ ได้ตอง เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ โอ้โห ปังมาก คูณกันไปเลย สิบสี่ ครั้งนะคะ ตอนนี้ อ่ะ เราต้องลองมาลุ้นกันเพื่อนซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันนะคะ ว่าเราจะได้โบนัสกันไปที่เท่าไหร่นะคะ รอบนี้นะคะ อ่า ตองเจ็ดอีกแล้ว โอ้โห วันนี้ตองเจ็ดออกบ่อยมากๆนะ สงสัยต้องไปซื้อหวยรอบวันที่ สิบหก นี้แล้วนะคะ ว่าเป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ เผื่อจะถูกสามตัวมั่งนะคะทุกคน ตอนนี้คือขึ้นไม่หยุดเลยนะ free spin เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะ โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เล่นเกมในค่าย Paystar แล้วก็เลือกเล่นเกมตองเจ็ด แล้วก็มันขึ้นหมุน free spin เยอะขนาดนี้นะคะเนี่ย หมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะ มาลองมาลุ้นกันนะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ หนึ่งครั้งอ่ะ แต่เราก็คูณ free spin กันหลายรอบอยู่นะเนี่ยเราลองมาปรับเป็นสูงสุดดูแล้วกันนะคะ แล้วก็ตั้งให้เป็นปรับอัตโนมัติ แล้วก็ปรับเงินเดิมพันจากเดิมเนี่ยเราเริ่มมาที่ สี่สิบ ไป แปดสิบ แล้วก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งการเดิมพันที่สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เราลองไปเลย นี่ได้ free spin กันอีกแล้วนะคะ โอ้โห free spin แตกง่ายมากวันนี้นะ ช่วงเวลานี้ก็คือแตกง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับตองเจ็ดเจ็ดเจ็ดช่วงเวลายามเย็นแบบนี้นะคะทุกคน มาเราลองมาเล่นกันเลยนะ เหลือกันอีก หก ครั้งนะคะเราให้เขาหมุน free spin นี่หลายหมื่นแล้วนะ ยังไม่หมดเลยนะคะ กับการได้ตองเจ็ดของเรานะคะ ไปไปกันเรื่อยๆ โอ้ ได้รอบสองอีกแล้วสำหรับเกมหมุน free spin ไปกันเลย สิบสี่ ครั้ง โอ้โห รอบนี้นี่ใครที่ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันด้วยนะคะ หรือว่าใครที่อาจจะเล่นเกมในค่ายเพซาหรือว่าเล่นเกมตองเจ็ดเนี่ย ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ซ้อลูซี่แปะไว้ให้ได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีลิงก์สำหรับจิ้มเข้าไปเล่นเกมนะคะ ลองเล่นกันดูนะคะ เกมนี้ก็คือได้รางวัลจริงแจ็คพอตแตกจริงนะคะ สุดยอดมากเลยนะ ไปอ้าวนี่แสดงว่าเมื่อกี้เราก็ได้หมุน free spin กันไปแล้วนะ เมื่อกี้นะ free spin ก็แตกกันอีกแล้วนะ ยี่สิบเอ็ด สวยมากนะ สวยกันมากๆเลย อ่ะ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย เจ็ดอีกไหม เจ็ดอีกไหม โอ้โห สมพรปากมาก เจ็ดเจ็ดเจ็ดกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นรับสูงสุดตอนนี้นี่ก็คือหมื่นกว่ากันไปแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มเกมกันมานี่ก็คือแตกกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะทุกคน อ่ะ ให้เขาหมุนกันไปต่อเรื่อยๆเลยนะ วันนี้เราเหมือนเรามาลุ้นเหมือนเชียร์มวยเลยนะ ว่าเมื่อไหร่จะออกตองเจ็ดตองเจ็ดนะคะ โอ้โห มา มากันเรื่อยๆเลยนะ หมุนกันไปไม่หยุดกันเลยทีเดียววันนี้นะ หมุน free spin กันไปแบบจุกๆช่ำๆ และซ้อลูซี่ก็จะเอาเงินตรงนี้ก็คือไปเปย์หนุ่มๆของซ้อลูซี่ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ อ่า โอ้โห ห้าครั้งนะ หมุน free spin ห้าครั้งนะคะทุกคน รอบแรกที่เรารวมกันก็คืออีกสามครั้งก็เป็นแปดครั้งนะ ซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยนะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยซ้อลูซี่จะมาเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย